สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่องTHA Internewsนะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกัน มีรายงานข่าวนะครับว่าเครื่องบินรบ F สิบหก ลำหนึ่งของกองทัพสหรัฐซึ่งทะยานขึ้นจากฐานทัพในเมืองกุนซานห่างจากกรุงโซลทางตอนใต้ของประเทศเกาหลีใต้ประมาณสักหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกกิโลเมตรได้ประสบเหตุตกในทะเลเหลืองระหว่างการฝึกซ้อมเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับอย่างไรก็ตามเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นนักบินสามารถดีดตัวออกมาได้ทันเวลาและได้รับการช่วยเหลืออย่างปลอดภัยด้านกระทรวงกลาโหมของเกาหลีใต้และกองทัพสหรัฐในเกาหลีใต้ยังปฏิเสธให้ความเห็นอย่างเป็นทางการปัจจุบันนั้นกองทัพสหรัฐประจำการทหารอยู่ในเกาหลีใต้ประมาณ สองหมื่นแปดพันห้าร้อย นายเพื่อใช้เป็นกำลังในการกดดันเกาหลีเหนือถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาเครื่องบินรบ F สิบหก ลำหนึ่งของกองทัพสหรัฐก็ประสบเหตุระหว่างการฝึกซ้อมในเขตทางตอนใต้ของกรุงโซลประเทศเกาหลีใต้ ครั้งนั้นก็เช่นเดียวกันครับนักบินสามารถดีดตัวออกมาได้ทันเวลาและไม่มีผู้เสียชีวิตหรือว่าได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ดังกล่าวตามรายงานข่าวนั้นก็บอกว่าเบื้องต้นมีการสันนิษฐานเนี่ยนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นน่าจะเกิดจากอุบัติเหตุหรือว่าเกิดเรื่องของเครื่องบินนั้นขัดข้องนะครับนอกจากนั้นสิ่งที่หลายฝ่ายนั้นจับตามองก็คือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นก็ต้องบอกว่ามักจะเกิดขึ้นกับกองทัพสหรัฐบ่อยครั้งเรื่องของเครื่องบินรบในแต่ละรุ่นที่เกิดอุบัติเหตุสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นกองทัพสหรัฐเพิ่งจะประกาศหยุดใช้งานฝูงบิน วี ยี่สิบสอง Osprey ในประเทศญี่ปุ่นหลังจากที่อากาศยานลำเลียงแบบไฮบริดรุ่นนี้ประสบอุบัติเหตุตกนอกชายฝั่งเกาะยาคุชิมะและฆ่าชีวิตกำลังพลไปถึงแปดนายด้วยกันความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลายฝ่ายนั้นก็ตั้งคำถามนะครับว่าตกลงแล้วอาวุธยุทโธปกรณ์ต่างๆของสหรัฐอเมริกานั้นมีประสิทธิภาพอย่างที่โฆษณาเอาไว้หรือไม่ เพราะในช่วงหลังมานั้นต้องบอกว่าเครื่องบินของสหรัฐนั้นเนี่ยครับได้ประสบเหตุอยู่บ่อยครั้งก่อนหน้านี้ถ้าย้อนกลับไปที่เกาะฮาวายเองก็มีเครื่องบินลาดตระเวนเครื่องบินสอดแนมนั้นเกิดอุบัติเหตุนะครับวิ่งเลยรันเวย์แล้วก็ตกลงไปในทะเลก็เกิดความสูญเสียเกิดความเสียหายเช่นเดียวกัน นี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เกิดปัญหากับเครื่องบินรบของสหรัฐอเมริกาก็ต้องรอดูว่าท้ายที่สุดแล้วสหรัฐอเมริกานั้นจะให้เหตุผลว่าสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุในครั้งนี้เกิดจากอะไรกันแน่นี่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวข่าวสารนะครับที่ช่องTHA Internewsนั้นเกาะติดนำมาฝากคุณผู้ชมกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นกด subscribe กดติดตามช่องTHA Internewsในทุกๆวันนั้นเรามีเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศมาให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังนั้นได้รับชมรับฟังกันทุกวันครับ